แรกจะต้องลงทะเบียนกับคอมพิวเตอร์ก่อนนะคะ จุดที่สองวัดความดันวัดไข้แล้วก็ตรวจความเข้มข้นเลือดได้แบบฟอร์มกรอกประวัตินะคะ ผู้บริจาคโลหิตมันจะมีอยู่
น่าจะต้องถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดียิ่งนะที่เราได้มีส่วน ร่วมด้วยช่วยกันเขตพื้นที่ของกองพลพัฒนาที่สามและก็หน่วยกำลังพลจากกองได้กรุณา จัดบริการเคลื่อนที่มารับบริจาคโลหิตถึงถึงในหน่วยได้กรุณา จัดบริการเคลื่อนที่มารับบริจาคโลหิตถึงถึงใน
ค่ะ ถ้ายังไงเดี๋ยวถ้าไปเนาะแล้วก็แผ่นสุดท้ายจะเป็นใบ กรอกประวัติเกี่ยวกับโควิดนะคะ
เลยตาย ประบุตรวัด ประบุตร ก็ได้นี่หว่าวันนั้นเราก็เมื่อเมื่อกลางวันหรือว่าช่วงเช้ามันก็ได้ เนี่ยสามสิบหกจุดสาม จังหวัดละคันว่า
อ่าภาคภาคละคันมันจะมีภาค
หรือเป็นบางจังหวัด ภาคละคัน
ภาคไม่ไม่ใช่ภาคเหนือภาคอะไรมันจะมีภาคสิบภาคสิบ
ตรงนั้นก็ สมเด็จพระเทพท่านเลยต้องเปิดเปิดอาคารนะนะ ตรงนั้นแหละ
หมอน หมอนอยู่ไหน หามาใกล้
ดีนะรู้สึกไงบ้าง มันเย็นมากเลย เหมือนมดตะนอยตัวยักษ์กัดอ่ะ เดียว
ครับ ก็ไม่ถึงว่าเจ็บมาก รู้สึกเบาๆตัวนิดหน่อย
เบาๆตัว
ข้างหลังเราประเด็นต้องเตรียม
ได้ได้
ไอ้นะกินน้ำแดงนะจ๊ะมัน
อย่างน้อยยังได้ได้อยู่
ครับ
สดชื่น
เอออย่างน้อยอยู่ได้บริจาคเสร็จเนี่ยไปวิ่งออกกำลังกายได้อีกนะ แต่ตอนนี้บริจาคแล้วรู้แล้วตัวเบาแล้วเหมือนกันรู้ว่าต้องนั่งพักเองนี่ยังต้องวิ่งได้สิบรอบอ่ะถึงบริจาควันนี้แล้วเนี่ย
ครับ ครับยังยังอ่อนซ้อมต้องบริจาคบ่อยๆครับไอชิน
เออใช่ถูก